ส่วนทางด้านรัฐบาลโลกนั้นก็มีภาคีอัศวินเทพอย่างเซนฟิกแลนด์กาลิงซึ่งน่าจะมีบทสำคัญในเรื่องราวของเกาะเอลบัฟด้วยเช่นกัน แต่อย่างไรก็ตามนะครับบทบาทของภาคีอัศวินเทพเนี่ยน่าจะมุ่งเน้นไปที่กองทัพปฏิวัติมากกว่า เพราะกำลังเกิดการเผชิญหน้ากัน ในภาคของเกาะเอลบัฟเนี่ยแฟนๆน่าจะเห็นยักษ์ตัวใหญ่ที่แข็งแกร่งมากมายหลายคนนะครับ และพวกเขาก็มีความสามารถในการต่อสู้ และพวกเขาอาจจะทำหน้าที่เป็นศัตรูหลักในเนื้อเรื่องก็ได้ และภัยคุกคามในเรื่องของเกาะเอลบัฟเนี่ยไม่น่าจะมาจากคนคนเดียว น่าจะมีตัวละครหลายตัวนะครับที่เป็นจุดสนใจในภาคนี้ ซึ่งหมายความว่าตัวร้ายเนี่ยน่าจะมีหลายคน และจุดโฟกัสของภาคนี้มันก็ไม่น่าจะอยู่เพียงแค่เกาะเอลบัฟเท่านั้นนะครับ แฟนๆรู้ดีนะครับว่าตอนนี้เนี่ยคณะปฏิวัติแลนดราก้อนเนี่ยต้องเผชิญหน้ากับภาคินอัศวินเทพ ซึ่งหมายความว่าเซนฟิกแลนด์การลิงเนี่ยจะเป็นหนึ่งในศัตรูในภาคของเกาะเอลบัฟแต่เขาไม่ได้อยู่ในเกาะเอลบัฟนะครับ เช่นเดียวกันนะครับจากหน่วยทหารเรืออย่างเช่นจอมพลอาคาอินุเนี่ยก็มีแนวโน้มที่จะเข้าร่วมสงครามนี้ด้วยเช่นกัน